ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมกับพามาชม ฟาร์มไก่อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นฟาร์มไก่แบบขังนะครับเลี้ยงแบบขังนะครับ พี่น้อง เลี้ยงแบบขังเดี๋ยวผมขอซูมให้เบิ่ง ใกล้ๆนะครับ อันนี้เพิ่นเลี้ยงแบบขังนะครับ ตอนนี้ไก่อยู่ที่3 เดือน 15 วันนะครับ อีก 3 เดือน 15 วัน นะครับ ตอนนี้ไก่3 เดือน 15 มื้อนะครับก็สิเริ่มจับขายได้แล้วนะครับ เริ่มจับแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นจับส่งโรงเชือดนะครับ ก็เลยบ่ได้เร่งจับให้หมดนะครับบ่ได้ส่งพ่อค้าคนกลางนะครับ ฟาร์มนี้เพิ่นจับส่งโรงเชือดนะครับ มื้อละ20-30 โตนะครับผม เพราะว่าโรงเชือดอัตราการ ที่เพิ่นจะรับซื้อก็อยู่ประมาณนี้ครับผม วันละ 30-40 ตัวนะครับ เพิ่นก็ทยอยจับนะครับ อันนี้เลี้ยงแบบขังนะครับ ใช้อาหาร คือใส่หัวอาหารในการขุนนะครับผมเริ่มจับขายตั้งแต่ 3 เดือนครึ่งนะครับ 3 เดือน 15 วันนะครับ เพิ่นเริ่มจับขายแล้วนะครับ อันนี้คือไก่บ้านล้วนๆนะครับ ไก่บ้านแท้ๆนะครับผม นะครับ เมียตัวงามนะครับ แล้วก็สดชื่นดีคือ เพิ่นเลี้ยงแบบขุนอาหารนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบขุนอาหาร ไก่ก็สิเจริญเติบโตเร็วนะครับ แต่สิใช้ต้นทุนหลายจักหน่อยนะครับ เลี้ยงอย่างไรนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมดอยู่ 200 ตัวนะครับ 200 ตัว แต่เพิ่นทยอยจับไปแล้วนะครับ เหลืออยู่นี่ประมาณ 100 ตัวนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 100 ตัวสำหรับ ไก่ชุดนี้นะครับผม เลี้ยงอย่างไรให้โตเร็วนะครับ อันนี้คือเพิ่นเลี้ยงแบบขังนะครับ เลี้ยงแบบไก่เนื้อนะครับ ผมเลี้ยงแบบไก่เนื้อก็จะเจริญเติบโตเร็ว แต่ว่าจะใส่ต้นทุน เรื่องของ อาหารสูงจักหน่อยนะครับ แต่ก็คุ้มเพราะว่าระยะการเลี้ยงมันสั้นนะครับ ผมระยะเวลาการเลี้ยงสั้นนะครับ ประจวบเหมาะกับช่วงนี้ราคาไก่ขยับขึ้นนะครับ ราคาไก่ขยับขึ้น นะครับ เพิ่นก็เลย ได้กำไรดีจักหน่อยนะครับผมแล้วก็ไก่ก็โตใหญ่น้ำหนักดีโครงสร้างดีนะครับผมเหมาะกับผู้ใดที่จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือ นำไปเชือดขายหรือหยังต่างๆนี่ก็สามารถ นำไปได้นะครับ เพราะว่าไก่มันโครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดีแล้วก็เป็นไก่บ้านล้วนๆนะครับผม นะครับ ไก่ตอนนี้อายุ 3 เดือน 15 วันนะครับ เฉลี่ยน้ำหนักที่อยู่ประมาณ1กิโล1ถึง1กิโล4นะครับ น้ำหนักตอนนี้นะครับ เลี้ยง 3 เดือนนะครับ เลี้ยง 3 เดือนครึ่งนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1กิโลถึง1กิโล4ขีดนะครับผม ตอนนี้ขายอยู่ในราคาโลละ 95 บาทนะครับผม โลละ 95 บาทนะครับผม ตอนนี้เพิ่นขายอยู่ในที่ราคาโลละ 95 บาท เฉลี่ยไก่ตัวหนึ่งก็สิอยู่ประมาณ 120 ถึง 130 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ เฉลี่ยราคาไก่จะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 120 บาท ถึง 130 บาทต่อตัวนะครับผม ต่อตัว พอน้ำหนักไก่อยู่ที่ประมาณกิโลหนึ่งถึงกิโล4นะครับผม ถ้าเป็นตัวผู้ก็สิหนักจักหน่อยนะครับ ประมาณกิโล4 พอตัวผู้เขาจะเจริญเติบโตเร็วกว่าตัวเมียนะครับผม อาหารเป็นหยังไก่เพิ่นคือโตเร็วนะครับ คือเพิ่นขุนอาหารนะครับ ขุนอาหารนะครับ อาหารไก่กับอาหารหมูผสมกันนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโต พอเฮาเลี้ยงแบบไก่เนื้อนะครับ จำเป็นจะต้องขุนอาหาร เพราะว่าเฮาบ่ได้ปล่อยแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ ถ้าเลี้ยงไก่แบบขังจำเป็นจะต้องขุนอาหารเพียงอย่างเดียว หรือมีอาหารลดต้นทุนได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม บ่ซั้นไก่สิป่วยนะครับ ไก่จะป่วย ไก่สิเป็นขาดโปรตีนนะครับ พอขาดโปรตีนแล้วก็สิเป็นคือไก่ขี้ขาวนะครับผม ในที่สุดผอมแล้วก็ตายนะครับ ลักษณะการเลี้ยงแบบนี้คือการเลี้ยงแบบขังนะครับ ขัง ดังนั้นอาหารมีได้เพียงชนิดเดียวคือการเลี้ยงแบบขุนนะครับ ขุนอาหาร เฮาสิใส่อาหารสูตรใด ใส่อาหารไก่ล้วนๆ หรือนำอาหารหมูมาผสมก็แล้วแต่ดุลพินิจของคนเลี้ยงนะครับผม เพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบขังมันมีข้อจำกัด แต่ว่าข้อจำกัดในนี้ก็มีข้อดีนะครับ มีข้อดีก็คือว่า 1. ไก่เจริญเติบโตเร็ว 2. เฮาสามารถควบคุมโรคติดต่อได้นะครับ เพราะมันเป็นเล้าปิดนะครับ นกไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ เล้าเพิ่นนะครับ นกบ่สามารถเข้ามาได้นะครับผม สัตว์เลื้อยคลานต่างๆก็บ่สามารถเข้ามาได้ เพราะว่าเพิ่นล้อมกรง 2-3 ชั้นนะครับผม แล้วก็ยุงก็บ่สามารถเข้ามาได้ หมาบ่มีสิทธิ์นะครับ ดังนั้นก็เลยมีข้อดีนะครับ นอกจากไก่เจริญเติบโตเร็ว เพราะเฮาใส่อาหารนะครับ ใช้อาหารขุนนะครับ ก็เลยมีข้อดีประมาณนี้นะครับสำหรับ แต่ก็มีข้อเสียคือเราบ่สามารถใส่อาหารลดต้นทุนได้นะครับ อัตราการตายการรอดของเพิ่นอยู่ที่ประมาณ 95% นะครับสำหรับไก่ฟาร์มนี้นะครับ เพราะว่าเลี้ยงแบบขังมันจะ control ควบคุมการตายหรือโรคติดต่อได้เป็นอย่างดีนะครับผม พื้นเล้าจะแห้งนะครับ พื้นเล้าจะแห้งเกรียมนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้มีเชื้อโรคนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เล้าชื้นนะครับ พื้นของเรานี่ชื้นนะครับ อาจจะมีโรคติดต่อ โรคที่สำคัญจากเล้าชื้นก็คือโรคไก่ขี้ขาวนะครับ เพราะเขาจะไปจิกน้ำแฉะๆหรือดินชื้นๆที่จากดินนะครับผม แล้วเขาก็สิเป็นโรคขี้ขาวนะครับผม เป็นโรคขี้ขาวนี่ก็รักษายากนะครับ แต่ไม่ตายบ่ตายในเร็ววันนะครับ แต่ใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ เราก็จะเริ่มตาย เพราะว่าไก่บ่กินอาหารนะครับ โตจะเบานะครับ ก็จะเฮ็ดให้ไก่ตายในที่สุด อันนี้มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ว่ามื้อนี้มาชมฟาร์มนะครับ เพิ่นเลี้ยง 200 ตัว ตลาดของเพิ่นก็คือโรงเชือดนะครับโรงเชือดจับส่งโรงเชือดวันละ 30 ตัวถึง 40 ตัว แล้วแต่โรงเชือดออเดอร์มานะครับ แต่ว่าจับส่งซุมื้อนะครับผม จับส่งทุกวันนะครับ อันนี้คือเป้าหมายการตลาดของเพิ่นนะครับ เพราะเพิ่นมีตลาดของตลาดเพิ่นเป็นโรงเชือดโดยตรงนะครับ ผมบ่ได้ขายให้พ่อค้าคนกลางนะครับ ก็เลยต้องทยอยจับส่งนะครับ เป้าหมายของเพิ่นคือเดือนละ 300 ตัว ส่งวันละ 30 ตัวนะครับผม กับบ่พอนะครับผมไม่พอนะครับผมสำหรับเดือนละ 300 ตัวนะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เฮาได้เฮ็ดคลิปดีๆจั่งซี้ต่อๆไปนะครับสำหรับผู้ใดที่อยากให้ทาง y Travel Farm นะครับไปประชาสัมพันธ์หรือโฆษณาขายไก่ให้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0999821957 หรือ ID Line 411366855 นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผมถ้าบ่ไกลเราก็สามารถเดินทางไปได้เองนะครับผมแต่ว่าถ้าไกลก็แล้วแต่สิคุยกันนะครับผมทักกันเข้ามาก่อนได้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ การประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าเรามีช่องทางทางออนไลน์ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ